เค บี ยินดีต้อนรับสู่ car central วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับข่าวสารและอัปเดตสุดเร้าใจเกี่ยวกับ Isuzu Trump WildRanger ปี สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดก้าวสำคัญในลายผลิตภัณฑ์ของ Isuzu ที่ผสานรวมพลังเทคโนโลยีและสไตล์การผจญภัยอันแข็งแกร่ง รถกระบะรุ่นใหม่นี้กำลังสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกยานยนต์ บ่งบอกถึงยุคใหม่ของรถออฟโรดของ Isuzu มีข่าวลือว่า WildRanger จะผสานความแข็งแกร่งระดับตำนานของรถกระบะ Isuzu เข้ากับเอกลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น ออกแบบมาเพื่อความสุดขั้วตั้งแต่ตัวเลือกเครื่องยนต์ขั้นสูง ไปจนถึงการตกแต่งภายในที่ล้ำสมัยและสมรรถนะออฟโรด รถกระบะรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้พร้อมลุยทุกสภาพถนนอย่างมั่นใจและมีสไตล์ คาดว่า Isuzu Trump WildRanger ปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ สองจุดสอง ลิตรที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น พร้อมรักษาแรงบิดและกำลังลากจูงที่แฟนๆ Isuzu ชื่นชอบไว้ได้ในบางตลาดอาจมีรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรสำหรับสมรรถนะการใช้งานหนัก จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขั้นสูงระบบส่งกำลังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และควบคุมได้ดีขึ้นทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อนใหม่นี้ไม่เพียงแต่ตรงตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดระดับโลกเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มอัตราเร่งและการตอบสนองของคันเร่ง ทำให้ WildRanger เป็นรถที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความยั่งยืนได้อย่างลงตัว Isuzu มุ่งเป้าไปที่ผู้ที่หลงใหลการผจญภัยโดยไม่ลดทอนสมรรถนะและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในด้านรูปลักษณ์ Trump WildRanger ปี สองพันยี่สิบหก ได้ก้าวกระโดดด้านการออกแบบอย่างโดดเด่น คาดว่ากระจังหน้าจะกว้างขึ้นพร้อมรายละเอียดโครเมียมสีดำ ไฟหน้าเลดอันเป็นเอกลักษณ์และฝากระโปรงหน้าทรงบึกบึนที่ให้รูปลักษณ์ดุดัน ดีไซน์กันชนหน้ามีเหลี่ยมมุมมากขึ้นพร้อมแผ่นกันกระแทกโลหะเพื่อการปกป้องที่เพิ่มขึ้นขณะขับขี่แบบออฟโรด ด้านข้างเผยให้เห็นซุ้มล้อที่กว้างขึ้นพร้อมยางออลเทอร์เรนขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วเน้นย้ำ ดี เอ็น เอ แห่งการผจญภัยด้านหลังฝาท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมตราสัญลักษณ์ WildRanger แบบนูนและไฟท้ายเลดเสริมความดุดันให้สมบูรณ์แบบโดยรวมแล้วภายนอกของ WildRanger สะท้อนความแข็งแกร่งความทนทานและการผจญภัยที่ทันสมัยโดดเด่นกว่ารถกระบะอีซูซุรุ่นก่อนหน้า ภายใน WildRanger ผสมผสานประโยชน์ใช้สอยเข้ากับความสะดวกสบายระดับพรีเมียมอย่างลงตัว รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ ประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบ นิ้วระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลและวัสดุสัมผัสนุ่มสบายทั่วทั้งแผงหน้าปัด เบาะนั่งคาดว่าจะมีตัวเลือกหนัง ตะเข็บตัดกันและการออกแบบที่ลงตัวเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลหรือการขับขี่แบบออฟโรดที่ขรุขระ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องระบายอากาศด้านหลังและไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มสัมผัสที่หรูหราอีซูซุใส่ใจในรายละเอียดด้านการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ของห้องโดยสาร ช่วยให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ที่สะดวกสบายและเชื่อมต่อได้ ไม่ว่าจะขับขี่บนทางหลวงหรือขึ้นเนิน เมื่อพูดถึงสมรรถนะและสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด WildRanger โดดเด่นเหนือใครมีข่าวลือว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมกับแชสซีแบบ ladder frame ที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ระยะห่างจากพื้นที่เพิ่มขึ้นระบบป้องกันการลื่นไถลใต้ท้องรถ และโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบ sand mud และร็อกระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อเสถียรภาพและการควบคุมที่เหนือชั้น ช่วยให้รถกระบะสามารถลุยเส้นทางลึกและขรุขระได้อย่างง่ายดาย ระบบเฟืองท้ายแบบล็อกระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาและความสามารถในการควบคุมรถแบบ สี่คูณสี่ ที่มีช่วงความเร็วต่ำช่วยให้รถกระบะคันนี้พร้อมสำหรับการผจญภัยทุกรูปแบบ มรดกของอีซูซุในการสร้างยานยนต์ที่แข็งแกร่งสะท้อน